สวัสดีครับพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะครับผม วันนี้ก็ นี่นะครับ น้าแซมเอาพี่แก้วมามัดกับพี่แป๊บซี่นะครับผม นี่นะครับ ฟันแยม เป็นยังไงบ้างช้างเชือกนี้ฟันแยม เป็นยังไงบ้าง นิสัยดีไหมครับ
สวยครับ
นิสัยดีไหมครับ
ดีครับดีมันคนเลย
แก้ว
ดีไม่ดี
นี่ เอา
ล่อจี้อะไร
ไม่หรอ
ไม่ล่อจี้เนาะ
นี่ เอาให้มันกินนะ
ขอบคุณครับ
ให้มันตกมันเร็วๆนะน้าแซมนะ
เฮ้ย ต้องมีกาอะไรกิน ปลาอะไรต้องมี
งาเหาะเนาะจีน่าเนี่ย ฮะ
แล้วปลากูนะ ปลากูนะ
ดูไทยไหมแม่
กินรถเยอะมั้ง
คลิงแล้วก็แบะเต้น อ้าว
ปลากู
น้าแซมทำยังไงเนี่ย เอาไม้ใส่มะม่วงนักขันไปใช้แล้วปลายไปไหน
ไม้หายครับ
ปลายหายนะครับผม
ไม้ เหลือแต่ไม้
เหลือแต่ไม้นะครับผม โอ้น้องนำโชค นี่ไงน้องนำโชคนะครับสวัสดีครับหน่อยนำโชค
ครับเร็ว
ครับดิ ครับ เรื่องไง เลยก็ถึงมือแล้วโชว์เสียงอยู่
ฟันงวนนั่งงาให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ไหนไปนั่งงาดูดิ นั่งพายแก้วนู่น เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนมือไม่นิ่ง <laughs> นี่นะครับมามัดอยู่บ้านพี่แป๊บซี่นะครับวันนี้นะครับผม
เดี๋ยวบุ้งอ่ะ
ฮะไม่ต้องถอดแยงเดี๋ยวรับแขกเลย
รับแขกทวีด้วยนะ
อยู่เกาะสมุยเราใส่ทั้ง
วัน
เอ๊ะอะไรนี่จุ๊บจุ๊บแม่แม่หน่อยจุ๊บจุ๊บ โอ้โห แอมอจอยจานึกไหมอยู่
สวยไอ้
งาสวยนะครับผม เมื่อวานฟันเหยียบนั่งงาแล้วเนาะ
นั่งงามาแล้วครับ
ช้างเชือกนี้นิสัยดีนะครับผมเคยเห็นนะครับผม นั่งงาได้สบายนะครับผมนี่ น้าแซม เลือกตัวถูกมาแล้วนะครับผมนี่ นี่นะครับเราก็ถ่ายข้างหน้างาเลยนะครับผม งาโค้งสวยงามนะครับผม จะเริ่มอ้วนขึ้นนะครับเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วนะครับผมน้าแซมขัดก็เริ่มดำขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับผม เนื้อก็เริ่มชุ่มหนังก็เริ่มชุ่มแล้วนะครับผม ช้างจะอ้วนนะครับอยู่ที่การดูแลของเรานะครับผม
หิวอ่ะหิวอ่ะ
ดูเนื้อหนังนะครับหนังจะไม่แห้งนะครับจะชุ่มนะครับ ถ้าว่าช้างอ้วนหนังก็จะดำ หนังก็จะมีน้ำนะครับผม
ไปแล้วก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้นับรีบไปเลยนะผม
นู่นก็พี่พลอยของเรานะครับอยู่ในโรงพี่เบนซ์พี่เป๊ปซี่อยู่ทางนู้นนะครับ นาแซมเลือกถูกตัวแล้วนะครับผม ได้เชือกนี้นี่
เดี๋ยวสิเอ้ย
นิ่งนะครับผมเห็นเขาคนแขกอยู่ด้วยกันนะครับนิ่งนั่งงาได้นะครับ พายแก้ว เดี๋ยวเราจะให้ชมด้านข้างนะครับผมเมื่อกี้ก็เราพูดเล่นกันเราวุ่นระเวียหน่อยนะครับผม ช้างเชือกนี้จะเป็นหุ่นนี้นะครับผม เป็นหุ่นช้างบางๆเหมือนพี่เบ้นนะครับผม ขาเล็กนะครับผมบางหุ่นบางนะครับไม่ใช่ว่าหนาเหมือนพี่เป๊ปซี่นะครับ พี่เป๊ปซี่นี่ได้หน้าอกใหญ่หนาขาใหญ่ นี่ก็เริ่มขึ้นเลยนะครับผมขึ้นนี่ก็คือว่า ความอ้วนเริ่มขึ้นเนื้อหนังเริ่มดำนะครับผม สายตาเขาก็พักผ่อนอิ่มเต็มที่นะครับดูนะครับผม เราก็สังเกตจากสายตาช้างนะครับจากเนื้อหนังช้างว่าช้างนอนเต็มที่เต็มอิ่มไหม ถ้าช้างได้กินอิ่มนอนหลับก็จะอ้วนไวนะครับ ดูงานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพี่เป๊ปซี่ต่อนะครับ นี่นะครับผม หุ่นยังไม่เหมือนกันนะครับพี่เป๊ปซี่ดูขานะครับแต่ละข้าง
เงินหนึ่งกับศูนย์
ขาใหญ่กว่า
ไม่ดูพี่แก้วนะผมดูนะผมนะเปียวโยงเลยครับ
พี่แก้วเลยสองข้างเลยเนาะขาข้างหนึ่งเท่ากับพี่แก้วสองข้าง
ใช่ ขาพี่เป๊ปซี่นี่ เอ้ยขาพี่แก้วสองข้างมัดรวมกัน
เท่ากับพี่เป๊ปซี่
จะเท่ากับขาเป๊ปซี่ข้างหนึ่งนะครับ
ช้างมันคนละหุ่นอันนี้หน้าอกกว้างอันนู้นหน้าอกแคบเนาะ
ใช่
ช้างมันคนละสุดเฮ้ยคนละหุ่น
เป๊ปซี่เป็นช้างกระดูกใหญ่นะ
กระดูกใหญ่หน้าอกใหญ่
เป๊ปซี่อ้วนมากมากมากเลยใช่ครับผมนะอ้วนครับอ้วนอ้วน
แล้วช้างตัวนี้ใครมองเห็นนี่ สะดุดตาเลยพี่เป๊ปซี่เนี่ย
แต่ว่าเป๊ปซี่นี่ถึงอ้วนไม่มากแต่ก็ตัวใหญ่นะเพราะว่ากระดูกเขาใหญ่
ใหญ่เพราะ กระดูกเขาใหญ่
ครับ
เนื้อหนังไม่เหมือนกันอ่ะ
พี่แก้วก็ถ้าอ้วนก็จะดูไม่ใหญ่หรอกครับ
เหมือนพี่เบนซ์บางเหมือนกัน
ครับเหมือนพี่เบนซ์ นี่เหมือนพี่เบนซ์ครับพี่เบนซ์ก็จะอ้วนแล้วก็
ทรงเดียวกัน
แต่แค่มีน้ำมีนวลครับ
ครับเราดูแต่ผิวหนังกับเล็บเท่านั้นเองผิวหนัง
ที่นี่ใหญ่มากๆนะครับ4 ตัน
นี่ครับให้ดูพี่เป๊ปซี่นะครับ ให้แม่ๆได้ดูนี่ช้างสมบูรณ์อ้วน
ที่อ้วนน่ารักครับอ้วนน่ารัก
ก็หนังอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
เราอ้วนครับเราอ้วน
แล้วก็ เจ้าของดูแลขัดไม่ให้มีขี้ไคลนะครับผม บางท่านอยากรู้ว่าขี้ไคลเป็นยังไงผมจะพาไปดูนะครับผม
กินตลอดครับ
เดี๋ยว
กินเก่งครับ
ไปดูพี่แก้วนะครับ
เพราะพี่แก้วก็
ล้างแล้วบอกพี่แก้วล้างแล้วเนาะ
ล้างถูที่ใครอยู่เมื่อวาน พี่แก้วถู
แม่แม่พ่อพ่องงนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าขี้ไคลช้างมันยังไงคนไทยจะเรียกขี้ไคลนะครับผม มีไหมเนาะพี่แก้วนาแซมขัดโอ้ยังเหลืออยู่นะครับเฮา เดี๋ยวเราให้ดูที่หลังนะครับเฮาแก้วเฮา ขยายได้ไหมเนาะ นี่นะครับผมขี้ไคลช้างมองเห็นไหมเนาะพ่อแม่แม่ นี่นะครับ ก็จะติดหนังช้างอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ถ้าหนังข้างในเขาจะเป็นสีดำที่เรามองเห็นขาวๆนี่คือขี้ไคลนะครับผมหรือว่าขี้ดินที่สะสมมานานๆติดตัวช้างนะครับ ช้าง ถ้าว่าฝนตก ขี้ไคลตัวนี้ก็จะบวมช้างก็จะถูต้นไม้แล้วก็จะออกง่าย ถ้าว่าฝนไม่ตกเป็นหน้าแล้ง หรือว่า ไม่เคยถูกน้ำขี้ไคลตัวนี้ก็จะจับอยู่กับตัวช้างหนา แล้วก็นาน และเราเอาแปรงถูก็ไม่ออกนะครับผม จะล้างยังไงก็ไม่ออก นอกจากว่า ล้างจนให้ขี้ไคลนี่บวมขึ้น แล้วเราค่อยถูออก ขี้ไคลนี่จะจับเหนียวแน่นนะครับผม เราสังเกตก็จะสังเกตอย่างนี้นะครับผมเฮ้ยแก้ว นี่นะแซมขัดก็เริ่มออกแล้วนะครับข้างล่างนี่ไม่มีแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับนี่แถวนี้ไม่มีแล้วนะครับผม จะมีอยู่กก บันท้ายนะครับผมนี่หน่อยๆนะครับผมที่ว่ายังไม่ออกนะครับผมเพราะว่า เมื่อวานโดนฝนพอดีนะครับฝนตกนะครับบ้านเรานะครับผมฝนตกหนัก ช้างตากน้ำฝนบ้างหรือว่ามีอากาศเย็นๆขี้ไคลชื้น มันก็จะบวมขึ้นเพราะมันเป็นขี้ดิน เป็นพวก ผงที่ช้างเล่นนะครับกันยุงนะครับผมอันนี้ก็ ช่วยน้องช้างอีกอย่างหนึ่งที่ว่า โพกตัวกันยุงนะครับผม แล้วก็อยู่ไปนานๆก็จะจับตัวเป็นขี้ไคลอย่างนี้นะครับผม นี่บางคนสงสัยว่าขี้ไคลเป็นยังไงเนาะ นี่แหละครับผมขี้ไคล ส่วนมากก็จะอยู่แถวตรงตูดเอาแก้ว โอ้ตรงหน้ากระดานหน้าหัวนี่ก็หมดแล้วไม่มีแล้วนะครับผมนาแซมขัดจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม โอ้นาแซมดูแลดีมากเลยนะครับผมขนาดมาอยู่ไม่กี่วันนะครับผมพี่แก้วเนี่ย ส่วนพี่เป๊ปซี่ของเราไม่มีนะครับผมขี้ไคล ไม่เห็นมีเลยนะครับ นาขันแกขัดออกหมดนะครับผม พี่เบนซ์ยังไม่ได้ขัดนะครับผมแต่ว่าพี่เบนซ์เขา อยู่กับ กลางแจ้งนะครับฝนตกอย่างนี้เขาก็ ชะล้างบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายชัดๆของพี่เบนซ์ให้ดูนะครับว่ามีไหม อันนี้เราก็ถ่ายคร่าวๆอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังคร่าวๆนะครับผมถ้าพูดผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผม ถ้า พูด ผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผมวันนี้ก็มาอธิบายเรื่องขี้ไคลให้ฟังนะครับ ว่าช้างก็มีเหมือนกันนะครับเหมือนกับคนแหละครับผม ก็อยู่กับการดูแลของพ่อควาน หรือว่าพี่ควานนะครับผม แล้วก็น้องช้างที่ว่าจะถูต้นไม้ไหมบางเชือกไม่ถูต้นไม้นะครับผมเอาไปปล่อยใส่ต้นไม้อย่างนี้ไม่ถูนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดีครับ